Story by Risa ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนแซ่บๆจ้า สวัสดีค่ะ Story by Risa วันนี้นะคะ จะพาเพื่อนๆมาทำเมนูง่ายๆสไตล์คนรักสุขภาพจ้า วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกันนะคะ วัตถุดิบมีดังนี้นะคะ มีหมูสับค่ะ หมูยอนะคะที่เราหั่นเป็นสี่เหลี่ยมยาวค่ะ ผักสลัดนะคะ ใบโหระพาจ้า ใบเมี่ยงยวนนะคะ ส่วนของน้ำจิ้มนะคะก็จะมีน้ำปลาค่ะ กระเทียม รากผักชีนะคะ ถั่วตัด มะนาว แล้วก็พริกแดงค่ะ เราจะทำคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ แต่ว่าเราจะเพิ่มถั่วตัดเพิ่มความหวานแล้วก็ความมันเข้าไปจ้า เรามาลงมือทำกันได้เลยนะคะ เปิดไฟตั้งกระทะให้ร้อนจ้า นำหมูสับที่เราสับแล้วนะคะ ลงไปรวนค่ะ รวน รวนหมูสับให้สุกนะคะ เราจะรวนหมูสับจนสุกนะคะ พอหมูสับสุกได้ที่แล้วนะคะ ปิดไฟแล้วก็พักหมูไว้ให้เย็นจ้า ในระหว่างรอให้หมูมันเย็นนะคะ เรามาทำน้ำจิ้มกันค่ะ วันนี้ลิสาจะใช้เครื่องปั่นนะคะ เพราะว่าลิสาอยากให้น้ำจิ้มมันละเอียดค่ะ เพราะว่าอยากให้พริกมันละเอียดนะคะ ใส่น้ำใส่น้ำปลาค่ะ ใส่ถั่วตัดลงไปนะคะ ใส่รากผักชีค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมนะคะ ใส่น้ำอุ่นลงไปนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะค่ะ ปั่นให้ละเอียดนะคะ พอปั่นเสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วเราก็มาปรุงรสชาติตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ใส่มะนาวลงไปนะคะ แล้วก็ชิมรสชาติดูค่ะ ให้รสชาติมันออกเปรี้ยวหวานนะคะเสร็จแล้วนะคะ น้ำจิ้มก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเราจ้า เดี๋ยวเรามาทำการห่อก๋วยเตี๋ยวลุยสวนกันเลยนะคะ หมูคงจะเย็นแล้ว เรามาลงมือห่อกันเลยนะคะ เริ่มจากการเอาใบเมี่ยงยวนไปชุบน้ำค่ะ แช่ให้มันอ่อนนะคะ พอใบเมี่ยงยวนได้ที่แล้วนะคะ เราเริ่มจากการใส่ใบสลัดนะคะ ใส่ใบโหระพานะคะ เราจะใส่ถั่วงอกด้วยก็ได้นะคะ แต่ลิสาไม่กินถั่วงอกค่ะ เลยไม่ใส่นะคะ ใส่หมูสับลงไปค่ะ เรามาเริ่มห่อกันเลยนะคะ ทำการห่อค่ะ มันจะอ่อน ห่อให้แน่นๆนะคะ จัดห่อคล้ายๆสลัดโลค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วค่ะ พอเราห่อเสร็จแล้วนะคะ ตรงปลายมันเนี้ย เราใช้มือเราดันผักลงไปนะคะ เพื่อที่จะปิด ปิดปลายค่ะ เราจะทำทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เพื่อไม่ให้เนื้อหมูอยู่ข้างในมันหลุดออกมานะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วเราหั่นให้มันเป็นชิ้นพอดีคำนะคะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเรานะคะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนยั่วๆจ้า น้ำจิ้มรสแซ่บนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนของเราค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Story by Risa ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปจ้า